สวัสดีทุกคนนะครับเจอกับช่องโลมาอ่านเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าน The Bee at the Sea นะครับ หรือเปล่าผมพูดชื่อเรื่องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาดูกันดีกว่า อยู่ไหนเนี่ย ใช่ ไหนทุกคนช่วยหาผมหน่อย เออไม่ใช่ละ อันนี้มันไม่ใช่ละ อยู่ไหน มันจะอ่านได้อ่านปะเนี่ยอ๋ออันนี้เลยละเลยละ นี่ไง Baby bee at the Sea มา ถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอ่านกันเลยนะครับทุกคน วิวเดี๋ยวผมจะอ่านกันเลยดีกว่า The Queen Bee when she was very pained วันนี้ผมอ่านแค่ประมาณ3หน้าพอนะครับทุกคน She had been sleeping แล้วเดี๋ยวผมค่อยมา ครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาอ่านต่ออีก3หน้านะครับ เพราะมันมี6หน้านะครับทุกคน Sleeping deeply and she felt happy. The rest of the bee had been making honey. She could see heap of lovely honey and plenty of fresh bee. It was playing. The bee hummed merrily and agreed they would be busy. The tree leaned in the best as the busy bee feasted greatly on leaf. มาต่อหน้าสองกันเลยทุกคน But hidden in the tree a cheeky little bee named the Baby Bee was not making honey. He had a plan. Instead of making honey, she was see the sea and what lie below the tree he had from the big bee. Then the cheeky little bee left the tree and his safety and fed his little wings and buzzed on and on. ถ้าใครชอบผมอ่านอย่าลืมกดไลค์ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอ่านสู้ๆนะครับทุกคน On happily until he reached the sea. ถ้าใครคิดว่าผมอ่านภาษาแนวภาษาไทยหรือแนวภาษาอังกฤษ ทุกคนว่าน่าจะเป็นแนวภาษาอังกฤษนะครับ เพราะผมอ่านแนวภาษาอังกฤษ เพราะว่า teacher อ่านบอกให้ผมอ่านแนวภาษาอังกฤษนะครับทุกคน See at the baby sea baby bee could see big green when having the deep sea full of space with him completely then the มาต่อหน้าสามกันเลยทุกคนมันน่าจะท้ายฟิวมา Luckily
ไหน
little bee was went up and down on sea when he freed himself he could see lot of little sea animal. He could see crab, cat and people. But baby bee was not happy. He had with wing that he could not flap. Baby bee could not leave the beach. He shook himself sadly. Back at the tree, the queen bee was very lonely. She was missing Chicky little baby bee. She said she needed busy bee some bee with him. ผมก็อ่านจบหน้าที่สามแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านต่ออีกสามหน้านะครับ บ๊ายบาย